ข้อหนึ่ง หนึ่งจุดห้า บวกเศษ สองร้อยห้าสิบสองส่วนเก้านะคะ ก็แปลง หนึ่งจุดห้า ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อน เนื่องจาก หนึ่งจุดห้า เท่ากับอะไรคะ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ต้องส่วนสิบ สิบห้าส่วนสิบ เสร็จแล้วเราก็สามารถนำมาบวกกับเศษส่วนข้างหลังได้เลย จะได้ว่า หนึ่งจุดห้า บวก สองร้อยห้าสิบสองส่วนเก้า ก็นำมาแทนนะคะ จะเห็นว่าตรงตัวส่วนตรงนี้ยังไม่เท่ากัน น้องต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนถึงจะสามารถนำมาบวกกันได้ โดยอาจจะไปหาคอรนอของเก้ากับสิบค่ะ หาออกมาก็จะได้ เก้าสิบ โอเค จากนั้นก็ทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยตรงนี้จะคูณเก้าเข้าไปทั้งเศษและส่วน และอันนี้ก็จะคูณสิบเข้าไปทั้งเศษและส่วน จะได้อะไรคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บวกกับ สองร้อย ขอโทษค่ะ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ส่วน เก้าสิบ ก็คือ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า ส่วน เก้าสิบ หาร สี่สิบห้า เข้าไปทั้งเศษแล้วก็ส่วน จะได้อะไรคะ ห้าสิบเก้า ส่วนสอง จะได้ ยี่สิบเก้า เศษหนึ่งส่วนสอง ถัดไปในข้อที่สอง ก็จะแปลงที่มันเป็นเศษ ขอโทษค่ะ จะแปลงที่มันเป็นทศนิยมซ้ำเนี่ย ให้เป็นเศษส่วนก่อน เนื่องจาก สิบสี่จุดสามหนึ่งห้าหนึ่งห้า ซ้ำ คืออะไรคะ อันเนี้ยคือทศนิยมที่เข้ากรณีที่สอง ซ้ำไม่ทุกตำแหน่ง กระจายก่อน ซ้ำไม่ทุกตำแหน่งก็ต้องนำทศนิยมทั้งหมดมาลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำ แล้วก็ส่วนด้วยเลขเก้ากับเลขศูนย์ โดยเลขเก้าจะแทนตัวที่ซ้ำ เลขศูนย์จะแทนตัวที่ไม่ซ้ำ สามร้อยสิบสองส่วนเก้าร้อยเก้าสิบ และ เก้าจุดศูนย์ห้าสาม ห้าสาม ซ้ำ กระจายก่อนนะ อันนี้ก็เข้ากรณีที่สองเหมือนกัน ให้เราหยิบทศนิยมทั้งหมดลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำก็คือ ศูนย์ เก้า บวก ห้าสิบสาม ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบ จะได้นะคะ อันนี้ก็หยิบโจทย์มา จะได้ สิบสี่จุดสามหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าสาม ขอโทษค่ะ สิบสี่จุดสามหนึ่งห้าหนึ่งห้าสาม ลบ เก้าจุดศูนย์ห้าสาม ห้าสามสาม ลบ หนึ่ง เศษ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบ เอามาแทนนะคะ ลบ เก้า บวก ห้าสิบสาม ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบ บรรทัดต่อไปก็เปิดวงเล็บนะคะ อ่ะ ลบคูณเข้ามาตรงนี้ก็ต้องกลายเป็นลบ ก็นำส่วนของจำนวนนับอะค่ะมาบวกมาลบกันได้เลย แล้วก็ในส่วนที่เป็นของเศษส่วน ก็นำมาบวกมาลบกัน จะได้ สิบสี่ ลบ เก้า ลบ หนึ่ง บวกกับ สามร้อยสิบสอง ลบ ห้าสิบสาม ลบ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ส่วนด้วย เก้าร้อยเก้าสิบ ได้เลย เพราะว่าส่วนเท่ากันแล้วเราสามารถนำเศษอะมาลบกันได้เลย วงเล็บแรกจะได้ สี่ นะคะ ลบ สองร้อยสอง ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบ นำจำนวนนับบวกเข้ากับเศษส่วนก็ต้องทำเศษส่วน ก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยการคูณ เก้าร้อยเก้าสิบ เข้าไปทั้งเศษและส่วนที่สี่ ก็จะได้อะไรคะ สามพันเก้าร้อยหกสิบ บวก ลบ สองร้อยสอง ก็คือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะ ข้อที่สามพี่จะลงมาทำตรงนี้นะคะ แปดจุดห้าสี่ห้าสี่ซ้ำ บวกกับ สามร้อยห้าสิบเก้า ส่วน เก้าสิบเก้า ลบ สี่จุดสามเจ็ด สามเจ็ด ซ้ำ เราจะทำตัวที่เป็นทศนิยมซ้ำเนี่ย ให้เป็นเศษส่วนก่อน แปดจุดห้าสี่ห้าสี่ ซ้ำนะคะ กระจายก็คือ แปด บวก ศูนย์จุดห้าสี่ห้าสี่ ซ้ำ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็คือเข้ากรณีที่หนึ่ง ซ้ำทุกตำแหน่ง เราสามารถนำทศนิยมมาส่วนด้วยเลขเก้าได้เลย โดยเลขเก้าเนี่ยจะมีจำนวนตัวเท่ากับจำนวนตัวทศนิยมที่ซ้ำ อันนี้ซ้ำสองตัว แปลว่าเลขเก้าก็จะมีสองตัว แล้วก็นำ สี่จุดสามเจ็ดสามเจ็ด ซ้ำมาโอเคค่ะ พอน้องได้ อันนี้มาแล้วน้องก็นำไปใส่โจทย์ได้เลย นำไปหาสิ่งที่เขาถาม จะได้ว่า แปดจุดห้าสี่ห้าสี่สาม บวก ลบ สี่จุดสามเจ็ด จะเท่ากับ แปด บวก เศษห้าสิบสี่ส่วนเก้าสิบเก้า บวก ตรงนี้นะคะ น้องก็แปลงให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้เลยตรงนี้ จะได้ สาม เศษ ห้าสิบหก ส่วน เก้าสิบเก้า ก็คือ สาม บวก อ่ะ สาม บวก เศษห้าสิบหก ส่วน เก้าสิบเก้า แล้วก็ลบค่ะ สี่ บวก สามสิบเจ็ด ส่วน เก้าสิบเก้า ก็เปิดวงเล็บนะคะ บรรทัดถัดไปนำในส่วนที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยมาไว้ในวงเล็บเดียวกัน แปด บวก สาม ลบ สี่ ค่ะ เศษ ห้าสิบสี่ ส่วน เก้าสิบเก้า บวก เศษ ห้าสิบหก ส่วน เก้าสิบเก้า ลบ เศษ สามสิบเจ็ด ส่วน เก้าสิบเก้า อันนี้ก็โชคดีที่ส่วนมันเท่ากันแล้วน้องสามารถนำตัวเศษอะมาบวกมาลบกันได้เลยก็จะได้ เจ็ด บวกเศษเจ็ดสิบสามส่วนเก้าสิบเก้า นำมาประกบกันให้เป็นจำนวนคละค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ให้น้องแปลงตรงนี้ให้เป็นเศษส่วน เนื่องจาก หกจุดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด ซ้ำกระจายนะคะ ซึ่งอันนี้คือกรณีที่หนึ่ง ทศนิยมซ้ำทุกตำแหน่ง หกบวก เก้าสิบเจ็ดส่วนเก้าสิบเก้า อ่ะ ตรงนี้พี่ลอกโจทย์ผิด เอาข้อสี่ใหม่นะ ข้อสี่ใหม่ ข้อสี่นะคะ ก็แปลงตรงนี้ที่ไฮไลท์สีเขียว ให้เป็นเศษส่วนก่อน หกบวกศูนย์จุดเก้าเจ็ด เจ็ด ซ้ำ โดยอันนี้ก็คือจะกรณีที่สอง เพราะว่าทศนิยมซ้ำไม่ทุกตำแหน่งนำทศนิยมทั้งหมดค่ะ มาลบตัวด้วย ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำ จะได้หกบวกแปดสิบแปดส่วนเก้าสิบ เสร็จแล้วก็สามารถนำไปแทนในโจทย์ได้เลย จะได้ว่า สี่เศษสิบสามส่วนเก้าสิบ บวกหกจุดเก้าเจ็ด บวกห้าเศษห้าสิบสามส่วนเก้าสิบนำในส่วนที่อันนี้คือเปิดวงเล็บหรือว่าไม่เปิดวงเล็บอะค่ะ ก็มีค่าเท่ากัน เพราะว่าหน้าวงเล็บตรงนี้นะคะ จะเป็นบวก สี่บวกหกบวกห้า สิบสามส่วนเก้าสิบ บวกแปดสิบแปดส่วนเก้าสิบ บวกห้าสิบสามส่วนเก้าสิบ จะได้ สิบห้าบวกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ส่วนเก้าสิบ อันนี้จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะคะ โดยเอาสองมาหารทั้งเศษและส่วน จะได้ออกมาคือ สิบห้าบวกเจ็ดสิบเจ็ดส่วนสี่สิบห้า น้องจะเห็นว่าตรงนี้ ยังสามารถทำให้เป็นจำนวนคละได้ เพราะว่าเขายังเป็นเศษเกินอยู่ ให้เปลี่ยนเป็นจำนวนคละก่อนนะคะ ก็คือ หนึ่ง เศษสามสิบสอง ส่วนสี่สิบห้า คำตอบสุดท้ายคือ สิบหก บวก สามสิบสอง ส่วนสี่สิบห้า นำมาประกบกันก็จะได้ สิบหก เศษสามสิบสอง ส่วนสี่สิบห้า ถัดไปนะคะ อันนี้เราต้องแปลงทุกตัวเลยให้อยู่ในรูป จำนวนนับบวกอยู่กับเศษส่วนก่อน เนื่องจาก สิบแปดจุดหนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสามซ้ำ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสามซ้ำ หนึ่งร้อยห้าสาม ส่วนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และ ห้าจุดสี่ศูนย์สาม ห้าบวกศูนย์จุดสี่ศูนย์สาม และ เก้าจุดแปด แปดซ้ำ เก้าบวกแปดส่วนเก้า โดยน้องสังเกตดูน้องจะเห็นว่าที่แปลงเป็นทศนิยมแหละ ที่แปลงเป็นเศษส่วนแล้วเนี่ยจะมีส่วนเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าตัวสุดท้ายเนี่ยมีส่วนเป็น เก้า เราจะแปลงส่วนให้เป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไปเลย เพื่อที่จะนำเศษมาบวกกันได้เลย โดยการคูณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เข้าไปตรงนี้ ก็จะได้ เก้า บวกกับ แปดร้อยแปดสิบแปด ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ ทุกตัวที่เป็นเศษส่วนที่แปลงเสร็จแล้วก็จะมีส่วนเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนกัน เราก็นำมา บวกมาลบกันได้เลย จะได้ว่า สิบแปดจุดศูนย์หนึ่งห้า สิบแปดจุดหนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสามซ้ำ ลบกับ ห้าจุดสี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม ซ้ำ ลบ เก้าจุดแปด แปด ซ้ำ สิบแปด บวก อ่า ห้าบวกสี่ร้อยสามส่วนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าบวกแปดร้อยแปดสิบแปดส่วนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราต้องเปิดวงเล็บนะคะ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าหน้าวงเล็บอะเขาเป็นลบหมดเลย ถ้าเป็นลบเนี่ย มันจะทำให้เครื่องหมายในวงเล็บเปลี่ยนนะคะ เปิดวงเล็บก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็หยิบในส่วนที่เป็นจำนวนนับ มาบวกมาลบกันได้เลย แล้วก็ส่วนที่เป็นเศษส่วนก็มาบวกมาลบกันได้เลย จะได้สิบแปดลบห้าลบเก้าบวกหนึ่งร้อยห้าสิบสามลบสี่ร้อยสามลบแปดร้อยแปดสิบแปดส่วนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้สี่นะคะ บวกกับลบหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดส่วนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคูณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยเข้าไปทั้งเศษและส่วนที่สี่ค่ะ จะได้สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหกบวกจะได้สองพันแปดร้อยห้าสิบแปดส่วนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอเค แล้วก็ทำให้เป็นจำนวนคละได้เลย แปดร้อยหกสิบส่วนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า